วันนี้จะพาทุกคนไปขอพรหลวงปู่ฮกค่ะ อิ่มบุญอิ่มสุขกับวันนี้ แล้วเราก็ได้มาทำบุญด้วยนะคะ และรายได้ที่ทำบุญก็มาจาก EVO มาดริดค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้มาคนเดียว จะมีทำบุญสังฆทาน จะมีคนมาทำบุญจำนวนเยอะพอสมควรนะคะ ก็ต้องรอเข้าคิว และบรรยากาศรอบๆจะเป็นอย่างนี้เลย และนี่คือวัดราชเรืองสุข บรรยากาศรอบๆก็จะสวยงาม ประตูซุ้มค่ะ บรรยากาศดีมากสำหรับวันนี้ เครื่องไหว้ มาชมบรรยากาศของวัดค่ะ ร่มรื่น แล้วก็แบบนี้เลย อันนี้ข้างหลังนะคะ แล้วก็รอบๆจะเป็นอย่างนี้มีภูเขา คลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยค่ะ